สวัสดีครับวันนี้ห้ามผู้ส่วนจำกัดเสมอบริการสาขาอำเภอไผ่สาลีครับทำไมต้องบอกว่าสาขาอำเภอไผ่สาลีเพราะว่าห้างผู้ส่วนจำกัดเสมอบริการหรือเสมอรถมู้สองอันมีอยู่สองสาขาในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์สาขาหนึ่งอยู่อำเภอไผ่สาลีสาขาสองอยู่อำเภอตุนแสงวันนี้ผมมีอีสูกออลนิวจดทะเบียนปี2018ไอลนเนอร์ พอเอลยกสูงเครื่อง 1, 9สีขาวคันนี้มารีวิวหรือนำเสนอครับคนอ,อื่นขอแนะนำตัวก่อนครับผมสมวยราศีหรือหมวยเจ้าของร้านเองครับครับสำหรับคันนี้ผมพามาดูอีซูคคันนี้ในโฉมจดทะเบียนปี2018ไฮแลนเดอร์ยกสูงความโดดเด่นของอีซุรุ้นนี้มันก็จะสวยดีไซน์สวยที่สำหรับส่วนตัวผมของสมวยนะครับคือ จะมีไฟมีไฟจะมีคิวคิวเลดเข้ามาเชื่อมต่อกับกระจหน้าจะดูสวยและฟอร์มด้วยไฟโปรเจคเตอร์ไฟโปรเจคเตอร์รุ่นนี้ก็จะปรับแสงกันแยงตาได้จะมีสวิแตแบบอาการเราวิ่งไปเกิดเราบรรทุกหนักหน้ารถเราอัดเผินไปนิดนึงเราก็ปรับสวิตลงเพื่อกันแยงตาไดา้นี่ข้อดีของรุ่นนี้ครับแล้วก็มีไฟเดย์ไลท์หรือว่าไฟเดย์ทาม ดูสวยงามจดจงคันนี้เป็นจดทะเบียนปี2018เครื่อง1.9 Blue Power Diesel เกียร์6สปีดเดี๋ยวเราพามาชมภายในกันซิว่ารถคันนี้รุ่นนี้ภายในเป็นอย่างไรกันบ้างครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมสมุยจะพาชมบริเวณรถให้พวกรายละเอียดเรื่องโครงสร้างเรื่องเรื่องโครงสร้างเรื่อง ใช้มาเท่าไหร่ง่ายอยากมาพามาดูกันเลยครับเป็นไฮเลนเดอร์ครับไฮเลี้ยวก็จะอยู่ที่กระจกนองข้างอันนี้ก็จะใส่กันสาดจุดซีลมมาให้แล้วใส่กันสาดเดี๋ยวเรามาดูภายในน,คนะครับผมเดี๋ยวไปดูภายในดูซิว่าครับวันนี้ก็ไลฟ์กันในร้านแสงอาจจะจะแบบไม่สว่างนิดนึงเพราะว่าข้างนอกฝนตก ีอะไรในร้านเดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีว่าคันนี้มีอะไรกันบ้างเรามาดูภายในกันคันนี้ก็เป็นสําหรับคันนี้เอาดูเลขไม้ก่อนเลยดีกว่าเลขไม้ก็ใช้งานมาหนึ่งไม่ใช่หนึ่งห้าหมื่นห้าหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบกโลณนะตอนนี้ครับก็กสําหรับมาตรวัดก็ด้านนี้จะเป็น เป็นเรื่องน้ำมันจะเพิ่งคันความร้อนแล้วปิดเครื่องหรือแอร์เย็นช่ำครับสำหรับภายในคันนี้ก็จะมีถุงลมนิรภัยให้ทั้งสองฝั่งในรถปี2018คันนี้ก็จะมีข้อข้อดีอย่างคือความสวยนะก็คือจะจ่ายบุกวมมาให้ี จิ้อกแดงใส่ลุกหัวไม้จินงจอกแดงแล้วก็มีไฟส่องสว่างกล่องใส่แว่น,สนวสใส่แว่นอประสงค์ครับใส่แว่นแล้วมีปุกมีด้านแต่ประตูของเราก็จะเ็าจะลุกหนวไม้ลุกหนวงสวยงามครับพร้อมด้วยขอบมือเปิดกระจกก็จะเป็นหนลา มันสวยครับแกในด้านนี้ก็จะมีที่วางแก้ววางแก้วน้ำเนี่ยเราถึงน้ำดื่มกาแฟกัน่ะเดินทางก็สะดวกดีแต่เราไม่ใครก็เก็บยดรถคันนี้เป็นเกียร์หกสปีดครับอ่าแล้วดูภายในถ้องมาดูภายในดูเบาะก่อนที่ว่าเบาะเป็นยังไงเบาะก,ก็จะเป็นเบาะเบาผ้าเบาผ้าดึงตรงล้างสมุนไพรก็จะทำความสะอาด ถอดซักคอาปั๊มอาดแล้วหุ่มย่างไว้เพื่อไม่ให้เปลี่ยนเพราะว่ารถที่ใช้แล้วเป็นเบาะท้าจะมีกลิ่นอับแต่ร้านเสมอก็จะทําความสะอาดให้เรียบร้อยเลยเพียบโอ้เบาะแหบเบาะแหบแล้วก็เราดูในด้านป้าป้าป้า,ปาดูที่ฝ้ามีอะไรกันบ้างคันนี้มีเจอมาด้วยนะยันไม่ใคยๆแล้วรวยแน่เลยก็จะมีลำโพงลัโพงอยู่ พาให้สะสมฟังพร้อมด้วยของใส่แว่นทันงแดดมาให้แล้วดูภายในเสร็จเรามันดูรอบนอกดูรอบนอกคือดูรอบนอกคือดูอะไรดูรอบนอกพเราเราจะเริ่มดูรอบครับดูกรงไหึงถึงจะเจาะลึกว่ารถคันนี้เป็นอย่างไรโครงสร้างเป็นอย่างไรเดิมดีไหมก็ต้องดูกันดองกันดองเขาเรียกว่าโครงสร้างว่ะพูดกันแบบบ้านว่า ปั้มมัไหมรถคันนี้โครงสร้างเดิมๆไม่มีปั้มครับอ่าเรามานักเกะกับพี่วงกลมเลยว่าโครงสร้างเดิมๆมันเป็นอย่างไรครับเราจะดูที่เม็ดอาร์คจะเห็นเม็ดอาร์คที่โรงงานปั้มหมาเนี่ยคือเป็นรถสรัญลักษณ์โครงสร้างเดิมๆเขาเรียกรถกระดองเดิมครับกระดองเดิมเราจะดูอีกฝั่ง,งที้ฝั่งแถบดูฝั่งแถบอ่า แล้วครับคุณตัวต่างจะเป็นเวทีอาร์ตแล้วไปดูสติกเกอร์นี่คือสติกเกอร์กันหนีบกันล้อมือวางแล้วปิดแบางคนถามว่าเอ๊สติกเกอร์อะไรสติกเกอร์เตือนความปลอดภัยครับตัวนี้เป็รถสีขาวลายบันไดจะสวยมากครับรถกรเกียร์เกียรปี18คันนี้ลายบันไดจะสวยวเราดูรบอบๆคัน รอบรอบคันกันแล้วอานรอบนี้ก okay. so ็จะจะจะเป็นตรงเดิมจัดตรงเดิมเแบบแบบไม่ได้ไม่ได้โหลดไม่ได้โหลดจีอสเดิมใส่ล้อก็ล้อจี๊ดเดิมสองพิซซุดจะล้อแม็กของเหัวจะดูแบบแม็กรามความสูงก็จะดีขับลุมนวลครับรถไม่เกรงขับลุ้นวนแน่นอนครับ ก็จะใส่ในด้านแม็กไลเนอร์มาให้เรียบร้อยในแ,แม็กไลเนอร์ตอนนี้ติดไฟไว้ครับตอนนี้ก็เป็นดีเน่ต1.9เครื่อง1.9ป,ปิดประตูดูเฮดี๋ยวช่างก็ให้ดูแบบด้านหลังลงมาซิว่ารถเดิมๆทรงมันจะเป็นยังไงทายอากจ,จะดูดูสูง รถรถสเปคเดิมสัแล้วก็รถสเปคเดิมไซเดิมรถันนี้จะเป็นรถไซเดิมก็ไม่โหลดไม่ไม่โหลดไม่แต่งเพราะว่าสมัยเคื่อรถก็ชอบรถมากก็คือชอบรถที่ยังไม่ได้แต่งอะไรมาชอบกับ,บการเกิดมันใช้คงทนความคงทนของรถเดิมมันจะดีอยู่ถ้าใช้ดีนะยาวๆเลยใช้ได้ยาวๆครับรถเดิม โดนดูด้านโครงสร้างโครสร้างด้านซ้ายให้ดูต้องฝั่งโครงสร้างด้านซ้ายสังเกตมันเมนอาว่าม็จะทำเหมือนไฟเลเซอร์จากโงงานัจะปักักนสร้างเป็นหน้าหั้านหน้าหน้าหลังจะมีเลตอารเช่นกัน ไมไ่ขออาภัยนะครับอาจจะเด่นน้อยเพราะว่ารถมันยังหม่ไม่อยากจะเดินเยอะัเสยคับล้าวครับกับในด้านแกะก็จะมีเป็นเป็นบุกนวมบุกนวมจะดูสวยพร้อมด้ตัดแสงมีคอบล่าไม่ใช่คอปล่ามันเหมือนโคมโคมดำอาลมณ์ดำให้ในแกะครับสวยอ๋อคันนี้ยังมีถึงเครื่องมือเครื่องมือแบบคู่มือการใช้งานหนึ่ง ยังติดรถมาให้อยู่เพราะว่า<ม>ใช้เครื่องเสียงใช้งานต่างๆรถก็จะมีแนะนำในคู่มือนี้มาให้รถค่อนข้างใหม่ค่อนข้างใหม่แล้วเจ้าของเดิมก็ยังเก็บรักษาไว้ได้ดีในด้านปาครอบมือเปิดก็จะเป็นจาเรียกอะไรโคมอะไรนะท่านเปเมียมครับเป็นโคมเมียมเป็นโคมเมียมและด้านนี้ก็จะเป็นแบบ เคลืบเงามาให้สวยงามถ้าเป็นตัวก่อนๆจะเป็นเป็นพลาสติกเฉยๆนี้จะเป็นเคลือบเงามาให้ระบุหนังมาให้ในรถผมนี้จะดูสวยครับดูกันรอบๆคันเอาลารอบคันมาสองรอบ,ลบแล้วก็เราก็จะมาดูด้านหน้ากันดูด้านหน้าดูด้านหน้าแล้วก็ดูห้องเครื่อง งเครื่องฟังเสียงแองว่าเครื่องรถคันนี้ใช้งานมาห้าหมื่นกิโลเสียงเครื่องยังนิ่มไหมนิ่มแน่นอนเรามาดูกันเลยเรามาดูกันเลยว่าเสียงเครื่องยังดังนิ่มอยู่ไหมเสียงเครื่องนะครับข้าเครื่องนิ่มอ่ะฟังเสียงเครื่องเครื่องยังนิ่ม,มน,น,นิ่ม,ม,นม,นมแน่นอนเลยครับ รถงานมาเป็นโบดเดิมโบคู่ตัวปูตัวคองปูตัวคืออย่างที่บอกก้อนเคล็ดพักจะเปะ็นรถที่ไม่ไม่ได้แต่งไม่ได้แต่งมาเพราะวารถรถเดิมๆนี่มันจะใช้คนนี้ครับเพราะคนชอบเสมอชอบรถเดิมเข้ามาจากแต่งรถแต่งทีหลังตอนน,เนีเอาเดิมไปก่อนแเนเพด้านแทนเพดยางยังอยู่เลยตอนนี้ผลิตมาแต่า แผ่นเพลแสดงอะไรม,ไมูลฐานนีม่มันม้วนแผ่นเพลมันทำไมต้องรู้แผ่นเพลแผ่นเพลเป็นสัญลักษณ์ของรถว่ามันจะมีหมายเลขตัวถังหมายเลขเครืกก่องยนต์อยู่ในแผ่นเพลแล้วก็มีรุ่นรถทั้งของรถต่างๆเป็นแผ่นเพลทเทสวยเครือ่องยนงดังนี่มากครับรถรถอายุใช้งานยังใช้มันร้อยครับหรือว่าอะไรยังโดนหายมาก ดูหายดูสวยน่าใช้ครับเป็นรถตัวสูงท่าในใดมองหารถอี่สุสุเครื่อง1.9ไฮรันเดอร์ยกสูงแบบนี้ชมกันรอบๆแล้วเดี๋ยวจักกระโปรงเดี๋ยวครับสำหรับรถคันนี้ครับเป็นรถอีซูซุ พาวเวอร์เครื่อง1.9ปี2000จดทะเบียนปีก1 8คันนี้ถ้าท่านใดสนใจนะครับจะซื้อสดซื้อผ่อนถ้าซื้อสด,อสดมีเล่นพร้อมโอนถ้าซื้อผ่อนจะขอสินเชื่อที่ไหนมีอาชีพอะไรโทรปรึกษ,ษาผมจนหมยได้สำหรับคันนี้ราคาเดี๋ยวผมให้เจ๊ไพยไปเปิดราคาว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่อีซูซอนิวคันนี้ราคาอยู่ที่3.9ค่ะ นนเจ๊ไายเปิดราคาแล้วครับในราคาสามแสนเราคาประหยัดประหยัดกำลังพอดีกำลังใช้คือรถสภาพอย่างนี้ยกสูงอย่างนี้สวย,สวยอย่างนี้ท่านใดมองหาอยู่สนใจติดต่อสอบถามหาผมสม,มุยราศีได้ทุกเวลาครับในเบอร์โทรศูนย์หกห้าห้องสี่เด สมวยบริการจะมี2สาขาสาขาหนึ่งอยู่ไผ่สลีก็จะมีผมเียหมอยเจ๊ไพ่ตองเอมมี่อยู่ประจําอยู่อําเภอไผ่สลีส่วนสาขาอำเภอชุมแสงก็ไคก็จะเจอเจ๊น้อยครับท่านใดสนใจติดต่อสอบถามโทรมันได้เลยนะครัขอบคุณครับค่ะ